สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rider Krub แหล่งรวมเรื่องราวของคนรักสองล้อ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์คลาสสิกหรือสกูตเตอร์รุ่นใหม่ๆที่กำลังมาแรงในตลาดวันนี้เรามีอีกหนึ่งรถที่หลายคนรอคอย และเชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วต้องร้องว้าว เพราะมันคือการกลับมาของตำนานสกูตเตอร์สุดเท่ที่ไม่เหมือนใคร Honda Zoomer X รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับโฉมให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความดิบเท่และเป็นตัวของตัวเองแบบเต็มร้อย Honda Zoomer X นับว่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดรุ่นหนึ่งในตระกูลสกูตเตอร์ของ Honda เพราะตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย มันก็กลายเป็นกระแสแรงด้วยดีไซน์แนว Naked Scooter ที่เผยให้เห็นโครงสร้างแบบเปลือยๆ มีช่องเก็บของใต้เบาะแบบโล่งโปร่ง ดูเท่ไม่ซ้ำใครเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากมีรถคู่ใจที่ไม่เหมือนใคร และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ก็ได้อัปเกรดเจ้า Zoomer X ให้กลับมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆ และดีไซน์ที่โดดเด่นยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Zoomer X สองพันยี่สิบห้า ยังคงคอนเซปต์ Urban Playfulness หรือความสนุกในเมืองเอาไว้แต่เพิ่มรายละเอียดให้ดูล้ำยุคมากขึ้น ด้านหน้าเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ที่ดูคล้ายตาของหุ่นยนต์ให้ความรู้สึกดุดันทันสมัยและมีเสน่ห์สุดๆ ตัวแฟริงด้านข้างถูกออกแบบใหม่ให้มีเหลี่ยมมุมชัดเจนมากขึ้น เพิ่มความรู้สึกแข็งแกร่งคล้ายสไตล์รถแนว Street Fighter ในร่างสกูตเตอร์ด้านท้ายปรับดีไซน์ไฟเบรกให้เฉียบคมขึ้น พร้อมไฟเลี้ยวเลดแยกข้างอย่างลงตัว ส่วนที่หลายคนชอบมากคือโครงสร้างแบบเปิดโล่งใต้เบาะ ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ Honda ปรับให้สามารถติดตั้งกล่องเสริม หรืออุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมได้ง่ายขึ้น ใครอยากใส่กระเป๋ากล่อง หรือแม้แต่ติดตั้งไฟตกแต่งก็ทำได้เต็มที่ตอบโจทย์สายแต่งรถสุดๆ พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันบ้าง Honda Zoomer X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบ อี เอส พี รุ่นใหม่ล่าสุดที่เน้นประหยัดน้ำมันแต่ให้แรงบิดดีขึ้น ใช้ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เหมือนเดิมแต่มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น และลดเสียงรบกวนระหว่างขับขี่ เครื่องยนต์ตัวนี้ให้แรงม้าประมาณ แปดจุดแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดสาม นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองหรือขับชิลๆรอบเมืองได้สบายๆ อีกทั้งยังมีระบบ Idling Stop ที่ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง เพียงบิดคันเร่งเบาๆเครื่องก็สตาร์ทกลับมาทันทีประหยัดน้ำมันสุดๆ พูดถึงระบบช่วงล่าง Zoomer X สองพันยี่สิบห้า ใช้โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ ให้ความมั่นคงเวลาเบรกหรือเข้าโค้ง ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่สามารถปรับค่าความแข็งได้ทำให้ขับได้ทั้งนุ่มและมั่นใจในทุกสภาพถนน ล้อขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมยางแบบจิกถนนดีเยี่ยม ให้ความมั่นคงแม้ขับผ่านพื้นขรุขระ ระบบเบรกด้านหน้าใช้ดิสเบรกแบบซิงเกิลพร้อมคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยว ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกเพื่อความประหยัดและดูแลรักษาง่าย รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ ซี บี เอส หรือ Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังให้สมดุลกัน ปลอดภัยมากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ พูดถึงความสะดวกสบาย Zoomer X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางนาฬิกา และยังมีโหมด Eco Indicator ช่วยบอกว่าขับขี่อยู่ในช่วงที่ประหยัดน้ำมันหรือไม่ หน้าจอเป็นแบบ แอล ซี ดี สีขาวบนพื้นดำดูเท่และอ่านง่ายแม้ในเวลากลางวัน ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ยังเพิ่มระบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะเข้ามาด้วย ใช้งานสะดวกปลอดภัยป้องกันการโจรกรรมได้ดีมีฟังก์ชัน Answer Back ช่วยให้หารถได้ง่ายในที่จอดรถขนาดใหญ่ และอีกสิ่งที่โดดเด่นมากคือ Zoomer X สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายสีสันแบบจัดเต็ม เช่นสีเหลืองดำสุดเท่สีขาวแดงแนวสปอร์ต หรือแม้แต่สีเทาเมทัลลิกแบบโมเดิร์น แต่ละสีให้ความรู้สึกแตกต่างและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย สำหรับใครที่ชอบแต่งรถรุ่นนี้คือสวรรค์ของสายคัสตอมเลยครับ เพราะ Honda ออกแบบให้ Zoomer X เป็นเหมือนผ้าใบเปล่าที่พร้อมให้เจ้าของสร้างสรรค์ได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟตกแต่งเบาะแต่งล้อแต่งหรือแม้แต่แฟริงเพิ่มเติมก็มีให้เลือกมากมายทั้งจากศูนย์และ After Market มาพูดถึงเรื่องราคากันครับสำหรับ Honda Zoomer X สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงราคาที่จับต้องได้มาก เมื่อเทียบกับดีไซน์ความเท่และฟังก์ชันต่างๆที่ให้มานี่คือราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับวัยรุ่นหรือคนเมืองที่อยากได้รถขี่สบาย ประหยัด และมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร หลายคนอาจสงสัยว่า Zoomer X สองพันยี่สิบห้า ต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงบ้างคำตอบคือ Honda ปรับให้ทุกอย่างดีขึ้นในรายละเอียด ตั้งแต่ระบบไฟที่เปลี่ยนเป็นเลดทั้งคันหน้าปัดใหม่ระบบกุญแจอัจฉริยะและการปรับจูนเครื่องยนต์ให้ตอบสนองไวขึ้น ทำให้การขับขี่สนุกและมั่นใจมากกว่าเดิม ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Honda เคลมไว้ว่า Zoomer X สองพันยี่สิบห้า สามารถทำได้เฉลี่ยถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดสุดๆ เหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกลแบบชิลๆ ในเรื่องขององค์การขับขี่จริงเสียงเครื่องยนต์ของ Zoomer X ยังคงเอกลักษณ์ที่เงียบและนุ่มนวล การเร่งออกตัวทำได้ดีการตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วพอสมควร แถมยังมีความนิ่งและมั่นคงเวลาเข้าโค้ง ถึงจะเป็นรถเล็กแต่ขับสนุกไม่แพ้รุ่นใหญ่เลยครับ อีกสิ่งที่โดดเด่นคือความสูงของเบาะเพียงประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตรทำให้ขับง่าย แม้คนตัวเล็กก็สามารถควบคุมได้สบายๆ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหก กิโลกรัม เบาคล่องตัวสุดๆ เหมาะสำหรับชีวิตในเมืองที่ต้องเจอกับรถติดหรือซอยแคบๆ Honda ยังออกแบบ Zoomer X สองพันยี่สิบห้า ให้รองรับอุปกรณ์เสริมใหม่ๆ อย่างเช่นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จโทรศัพท์หรือกล้องติดรถยนต์รวมถึงพื้นที่วางของด้านหน้าเล็กๆสำหรับวางกระบอกน้ำหรือของใช้จุกจิก พูดถึงภาพรวมแล้ว Honda Zoomer X สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาที่สมบูรณ์แบบของรถสกูตเตอร์แนว naked ที่ทั้งเท่ดิบและมีสไตล์เฉพาะตัวเหมาะกับคนที่ไม่อยากเหมือนใคร อยากได้รถที่สะท้อนความเป็นตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนวัยทำงานที่อยากได้รถขับง่าย ประหยัดน้ำมันและดูมีสไตล์ Zoomer X สองพันยี่สิบห้า ก็ตอบโจทย์ครบทั้งหมดในคันเดียว ในตลาดสกูตเตอร์ตอนนี้คู่แข่งหลักของ Zoomer X ก็จะมี Yamaha Cubic หรือ Honda Scoopy ที่จับกลุ่มวัยรุ่นเหมือนกันแต่ Zoomer X มีจุดขายที่แตกต่างคือดีไซน์แบบเปิดโล่งและความสามารถในการแต่งรถได้หลากหลายกว่า ใครที่เป็นสายแต่งหรือชอบความอิสระในการออกแบบรถของตัวเอง Zoomer X นี่แหละครับคือคำตอบที่ใช่เพราะมันคือสกูตเตอร์ที่ไม่จำกัดจินตนาการเลยจริงๆ พูดถึงการขับขี่ตอนกลางคืนไฟหน้า แอล อี ดี ให้แสงสว่างชัดเจนมุมกระจายแสงดีเยี่ยมมองเห็นได้ไกลและกว้างกว่าเดิมมากทำให้ขับตอนกลางคืนรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะ ส่วนเรื่องการบำรุงรักษา Honda ยังคงความง่ายและค่าดูแลไม่แพงเหมือนเดิม อะไหล่หาง่ายศูนย์บริการมีทั่วประเทศเหมาะกับผู้ใช้มือใหม่ที่ต้องการความมั่นใจในการดูแลรถ สรุปแล้ว Honda Zoomer X สองพันยี่สิบห้า คือรถที่รวมความเท่ความล้ำและความสนุกไว้ในคันเดียวจริงๆ ไม่ว่าคุณจะขับไปเรียนไปทำงานหรือออกทริปสั้นๆ ก็รับรองว่าเท่ทุกมุมมองแน่นอน ใครที่เห็นแล้วรู้สึกว่าใช่ก็ลองไปสัมผัสตัวจริงได้ที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศครับ รับรองว่าเมื่อได้ลองนั่งลองจับคุณจะรู้เลยว่าทำไม Zoomer X ถึงเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร